ไหนอ่ะ
หมดเลย โยทินโยทินมานี่มาหาพระอาจารย์ก่อน
ไป อ้าวโยธิน โยธินไปทางนู้นก่อนโยธินโยธิน
มาหาพระอาจารย์ก่อนเดี๋ยว
ไปตรงนู้นเดี๋ยวก็เอาให้
อยาก
เดี๋ยว
ยากันยุงเดี๋ยวให้มาหาพระอาจารย์ก่อน
นู่น เอาเอาที่จานนู่น มีเดี๋ยวเป็นจุดนะมีแบบเป็นเป็นจุดทูบอ่ะ
โยทินนี่มาข้างหลังเลย
เนี่ยแล้วถ่ายรูปกันไป
เป็นอะไรอ่ะ
นวดอะดิโยทินบอกจะมานวดพระอาจารย์หลายวันแล้วไม่มา วันนี้แจกแจกขนมไปเยอะไหมวันนี้
แม่
วันนี้แจกขนมไปเยอะไหม อืมจะเอาอะไรเดี๋ยวพระอาจารย์มาให้ยากันยุง เอาเทียนไหม เอาอะไรบ้าง เอายากันยุงแล้วอะไรอีก
อยากจะดึง
แล้วอะไรอีก
มาม่า <laughs> มาม่าไม่เอา เนี่ยมียากันยุงเห็นแวบๆเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะมันมีอยู่ตรงไหนวะ เป็นแบบจุดธูปอ่ะ
โยทินนี่น่ารักจริงๆเลย
โอ้ทั้งคอกับมีเนียนทั้งขากับมีพระ
โอ้โหบารมี
บ่กลางบ่ครับ กลางให้ขาดอยู่เลยครับ
ถ้าอาจารย์เป้นะผมตายเลย
ผมเทน้ำร้อนลวกให้ครับ
อาจารย์เป้ อาจารย์เป้ เดี๋ยวโยธินนวดพระอาจารย์เสร็จเดี๋ยวพระอาจารย์นวดให้เอาไหม มานั่งตรงนี้เลย
อาจารย์มีอะไรเยอะ
นะ เดี๋ยวพระอาจารย์จะนวดให้เอาไหม
กาแฟเม็ดอีกบัน
โยธินไป กากดอยู่ตรงไหน โยธินกากดอยู่ไหน เต็นท์อยู่ไหน
ไม่พระอาจารย์มาแล้ว
โยธินอยู่ตรงไหน
พระอาจารย์มาแล้ว พระอาจารย์ ผู้ใดไทยแอนรูปให้พระอาจารย์ที่ไทยงามเลย
ครับผมก็ย่างไปเรื่อยๆเลยแต่เขาสิถ่าย
อันจำปี
ฮะ
จำปี
ไม่อาจารย์พ้นในเฟซของพระอาจารย์วัดวัดอะไรนะพระอาจารย์วัด
วัดภูเงินครับ
วัดภูเงินมีทำวัดเช้ามีนี่
อ๋อ
ก็ไม่ส่วนมากมีแต่ผู้อื่นถ่ายแต่ผม
เชียงใหม่นะ
มีมีโยธินด้วยเหรอ
ใช่เห็นก่อทรายเห็นโอ้โหวัดอาจารย์อย่างสวยเลย มีสามเณรเยอะ
มีอยู่สิบสามครับเรียนเรียนหนังสือครับ
อืม
เณรเยอะ
พวกนี้ก็เรียน
มีเล็กกว่านี้อีกนะ
มีมี
มีหน่อยกว่านี้อยู่
อาจารย์เขาคุมผ้าให้เห็นอยู่เห็นอยู่ในรูปอยู่โอ้รูปสวยนะวัด
ใจสนาผู้หนึ่ง
เหรอ
สวยด้วย
วัดอยู่ที่ไหน
บ้านๆนี่แหละครับผมหลายงาน
เชียงใหม่
อ๋อ
เชียงใหม่นี่เขาเป็นคนเชียงใหม่เขาเป็นลูกครึ่ง
ครึ่งใช่ไหม
ครึ่งลูกครึ่ง โยธิน
อืม
เอายากันยุงแล้วอะไรอีก
มียากันยุงอยู่บ่อาจารย์อยู่นี่
อาจารย์พลครับยากันยุงมีไหมครับ
เอาให้ให้เน้น
ไม่มีครับงบหมดแล้วครับ
หมดงบ อ๋อ หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีเงินถูกหวยแล้วครับ
อ๋ออ๋อเงินถูกหวยหมดแล้ว
ไม่มี
มันถูกสองใบเขาบอกว่าถูก
เอาทูบยังไงไปจุดนั่นแหละทูบ
ซื้อยากันยุง
ทูบยากันยุง
ทูบมีไหมทูบในศาลา
ทูบ
ทูบในศาลาไง
เดี๋ยวครึ่งเงินขายไรหน่อยมาคุยกันดู มาคุยกันก็เฮาดู เงินขายไรแต่ว่า เออ
ดัง
แก้มมันเศร้าหรือเปล่า จะเบิ่งอยู่แก้มเศร้าแล้ว
มันบีบร้ายเขากับบีบร้าย
เออพากันจับเล็กหน่อยก็จับบ่เป็นผู้ใหญ่ก็ได้
เลยบาดเหมือน
เออเพิ่นน่ะแฮง
ตีน ยอม
โอ้ขั้นเขียวก็สิเฮ็ดคือปานนั้น
เออเดี๋ยวมัน